เฮ้ย นึกว่าใคร Tai Ho เป็นยังไงบ้าง ทำอะไรที่นี่เนี่ย เอ้ ดีใจนะที่ได้เห็นหน้านายอีก ว่าแต่เรื่องทะเลน่ะนะ มันเหมือนกับสวนหลังบ้านฉันเลยล่ะ เอาละ ถ้าอย่างนั้นเราก็ทำภารกิจเสี่ยงตายกันต่อ อืม ดูเหมือนจะไม่ได้มีเด็กฉันคนเดียวสินะงานนี้ ใช่ ชีวิตน่าเบื่อมันก็ไร้ความหมาย เอาละงั้นก็ดูแลท่านลีโอด้วยล่ะ อืม เรืออยู่ข้างล่างนะครับ ไว้ใจได้เลย เรื่องน้ำนะไม่มีใครทำได้ดีเท่าฉันหรอก งั้นเราไปกันเถอะครับท่านลีโอ เออ ท่าน Tai Ho ก่อนอื่นไปที่ทิศตะวันออกของที่นี่นะครับ เป็นเลคเวท มันใช้เวลาสักหน่อย แล้วหลังจากนั้นก็จอด แล้วเราก็จะไปถึง Two River City ด้วยเท้า Nanami จะขอไปด้วยอีกหรือเปล่า เอาละใกล้ถึง Two River แล้ว ไม่ต้องรออะไรแล้ว ฉันคิดว่าอยู่ทางใต้ เอ้ยไม่สิ อยู่ทางตะวันตก ใช่ใช่ใช่ ไปทางตะวันตก เอาละ ไปตามแม่น้ำเดี๋ยวก็เจอครับ ผมเขียนจดหมายแนะนำตัวให้แล้ว เราก็ไม่รู้ว่าพวกไฮแลนด์จะโจมตีเมื่อไหร่ เพราะงั้นที่นี่ก็ป้องกันเข้มงวดครับ แสดงไอ้นี่ให้กาดดูแล้วเขาก็จะให้ผ่านครับผม งั้นที่เหลือก็แล้วแต่เธอนะ ฉันกลับก่อนละ